สวัสดีครับ ผมต้อมจาก CarInner ครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาอยู่กับรถปิกอัพรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ Hilux Revo Z Edition ที่เพิ่งจะปรับโฉมตกแต่งเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ตอนนี้นะครับหลายๆ ค่ายของค่ายรถกระบะก็นะครับเปิดตัวรุ่นใหม่ๆ ต้องบอกว่านะครับ Z Edition ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีการปรับเปลี่ยนมีการตกแต่งเพิ่มเติมเช่นกัน เช่นเดียวกับอุปกรณ์ที่เข้ามานะครับในเรื่องของการลดมลพิษผ่านมาตรฐาน Euro 5 นะครับตอนนี้นะครับในค่าย Toyota ก็ถือว่านะครับนอกจากปรับเปลี่ยนตกแต่งรถใหม่ในโฉมปี 2024 แล้วก็ยังติดตั้งตัวที่เรียกว่า DPF นะครับเป็นอุปกรณ์กรองไอเสียให้มันผ่านนะครับมาตรฐาน Euro 5 นั่นเอง ซึ่งในรุ่น Z Edition โฉมปี 2024 นะครับผมก็จะเล่าให้ฟังนะครับว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง มันมีอะไรที่ปรับเปลี่ยนมาบ้างนะครับ รุ่นนี้ที่จอดอยู่ข้างๆผมเลยนะครับเป็นรุ่นท็อปสุดเป็นรุ่น Mid นะรุ่น Mid ก็ต้องบอกว่าการตกแต่งต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดตกแต่งไฟด้านหน้าโคมไฟด้านหน้าก็จะเป็นโคมไฟรมดำมาพร้อมกับโปรเจคเตอร์ LED แล้วก็ด้านในต่างๆ ก็มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แล้วก็จะมีจุดที่ปรับเปลี่ยนก็คือกระจังด้านหน้าที่เป็นสีดำเมทัลลิกนะครับเป็นรุ่นใหม่เหมือนกัน นอกจากนี้นะครับถ้าเรามาดูรายละเอียดของไฟท้ายนะครับไฟท้ายก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่เช่นกัน ไฟด้านท้ายนะครับมีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ดีไซน์ด้านในก็จะดูทันสมัยมากขึ้น แล้วก็เป็นลักษณะนะครับรูปแบบก็คล้ายเดิมนะแต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดให้มันดูทันสมัยมากขึ้นเนี่ยรุ่นนี้ก็จะเป็น Z Edition ในรูปแบบของ Smart Cab นะครับ2ประตูแบบ Cab เปิดได้นะครับก็จะเป็นกระบะตัวเตี้ยสำหรับในรุ่น Z Edition ครับส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับก็จะมีโลโก้ Z Edition ที่ยังติดตั้งเอาไว้บริเวณด้านท้ายของกระบะนะครับก็เรียกได้ว่าภาพรวมนะก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปบ้าง เช่นเดียวกับตัวชุดของไฟท้ายนะครับก็มีโลโก้ด้านในที่เป็นสัญลักษณ์ที่เขียนว่า Hilux ตกแต่งเข้ามาเช่นกันครับ ก็จะเป็นรายละเอียดนะที่ตกแต่งเพิ่มเติม เช่นเดียวกับด้านข้างต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นมือจับประตูเป็นมือจับประตูแบบสีดำแล้วก็กระจกมองข้างที่ใส่เข้ามาก็จะเป็นแบบสีดำมันทั้งหมดนะครับเป็นดำมันดำมุกนะเป็นสีเมทัลลิกที่ใส่เข้ามา ก็ดูสวยงามดูทันสมัยดี เช่นเดียวกับโลโก้ Hilux ด้านข้างนะครับก็เป็นสีดำเช่นกัน ส่วนตัวล้อที่ใส่เข้ามานะครับเป็นล้อแม็กขนาด 16 นิ้ว รัดด้วยยางขนาด 215 65 R16 ครับ ด้านในมันมีอะไรที่เปลี่ยนบ้างนะครับ มาดูด้านในนะครับ มีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมนะรายละเอียดด้านในนะครับ เริ่มจากหน้าจอเลย หน้าจอด้านในเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนขนาด 8 นิ้วที่สามารถรองรับได้ทั้ง Apple CarPlay Android Auto นะครับ ตัวนี้ก็ปรับเปลี่ยนเข้ามาใหม่ รวมถึงก็ยังติดตั้งระบบรักษาเสถียรภาพการทรงตัวระบบควบคุมการขับขี่ต่างๆ ที่เรียกว่า VSC ก็ใส่เข้ามาในทุกรุ่นเช่นเดียวกับ Traction Control ใส่เข้ามาด้วย รวมทั้งนะครับระบบ TSC หรือว่าระบบช่วยควบคุมการส่ายของตัวลากพ่วงต่างๆนะครับก็ติดตั้งเข้ามาเหมือนกัน รวมถึงก็ยังมีระบบที่เรียกว่า HAC หรือว่า Hill Start Assist นะครับตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการออกตัวบนทางลาดชัน ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ก็ยังให้มาเหมือนเดิมนะ รุ่นนี้ก็ยังเป็นแบบ Smart Cab นี่ครับ ถ้าเราเปิดดูนะครับนี่ตัว cab ก็ ด้านข้างสามารถเปิดได้นะครับ สามารถหยิบวางของขนของเล็กๆ น้อยๆ ได้ด้วยสำหรับที่นั่งด้านหลังที่เป็นลักษณะ cab แบบนี้นะครับ ไปติดตั้งนะครับ ถ้าใครชอบเครื่องเสียงก็ไปติดตั้งตู้ลำโพงได้อย่างสบายๆ หรือว่าถ้าใครชอบ ในเรื่องของการเก็บของเก็บสัมภาระ ภายในรถมันก็เก็บทั้งกระเป๋าเก็บทั้งอุปกรณ์ได้ด้วยครับ Smart Cab ก็จะมีประโยชน์นะเป็นจุดเด่นของ Toyota เหมือนกัน ส่วนรายละเอียดอื่นๆนี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะ รุ่นนี้ก็ให้มาเป็นแบบยูรีเทนอยู่นะครับ ปรับนี่สี่ทิศทางนะโตโยต้าก็จะเป็นจุดเด่นอยู่แล้วก็คือการออกแบบติดตั้งในเรื่องของแกนพวงมาลัยที่สามารถปรับนะครับทิศทางได้ถึง 4 ทิศทาง แล้วก็มีระบบ multifunction เข้ามานะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นชุดควบคุมเครื่องเสียงต่างๆ แล้วก็ฝั่งขวาก็จะเป็นโหมดที่เราสามารถเข้าไปดูจอที่เรียกว่า MID หรือว่า Multi Information Display หน้าจอประมาณ 4 นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอสีที่ติดตั้งเข้ามาก็จะแสดงรายละเอียดการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยต่างๆ อุณหภูมิภายนอกภายในก็ใส่เข้ามาในรถยนต์รุ่นนี้ด้วยครับ ก็ถือว่าให้มาเหมือนเดิมนะรายละเอียดก็ให้มาพอประมาณนะครับ แต่ว่าจุดหลักๆแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกไปก็คือเครื่องยนต์นะครับ ถ้าเรามาดูในรายละเอียดของเครื่องยนต์แล้วนะครับทำไม Toyota ถึงเปิดตัวรถรุ่นใหม่ๆ ช่วงนี้หรือว่าถ้าเราไปดูในตลาดรถกระบะนะครับ รุ่นใหม่ๆ ช่วงนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนมาทั้งหมดนี่ฮะ ในตัว Z Edition ก็ จะใช้เครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะครับ เป็นเครื่องยนต์ GD Super Power ติดตั้งเข้ามา แล้วก็รายละเอียดของรถยนต์พวกนี้รายละเอียดของเครื่องยนต์พวกนี้นะครับ ก็ได้รับการติดตั้งระบบที่เรียกว่า DPF นะครับ เป็นตัวกรองไอเสียนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ 1 เมษาเพราะฉะนั้นในเรื่องของตัวรถรุ่นใหม่ๆนะครับ ที่จะเปิดตัวตั้งแต่เดือนเมษาปี 2024 เป็นต้นไปนะครับ ก็จะติดตั้งอุปกรณ์เหล่านี้เข้ามานะครับ เพื่อจะกรองไอเสียกรองตัวฝุ่นนะครับทำให้มันมีอากาศที่สะอาดมากขึ้นหลังจากการเผาไหม้นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะที่เพิ่มเติมเข้ามา แล้วก็เป็นจุดหลักๆ นอกจากจะมีการปรับเปลี่ยนตัวรถ นอกจากจะมีการปรับเปลี่ยน part ใหม่ๆ ตกแต่งแบบ cosmetic เข้ามาแล้ว แล้วก็เพิ่มอุปกรณ์ภายนอกภายในเล็กๆ น้อยๆ แล้วนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์พวกนี้นะครับที่เป็นหัวใจหลักของเครื่องยนต์ครับ ซึ่งเจ้าตัว DPF รุ่นนี้นะครับที่ติดตั้งเอาไว้ในเครื่องยนต์ 2.4 GD Super Power นะครับถ้าเราจะดูรายละเอียดของเครื่องยนต์ดีเซล common rail บล็อกนี้นะครับต้องบอกว่ากำลังสูงสุดมันอยู่ที่ 150 แรงม้านะครับส่วนแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรนะครับสำหรับในรุ่นเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะบล็อกนี้นะครับก็จะมีโหมดการขับขี่ทั้งโหมด Eco แล้วก็โหมด Power ติดตั้งเข้ามาให้นะครับและก็จุดที่ผมเสริมนะครับอีกอย่างก็คือการติดตั้งระบบที่เรียกว่า DPF เข้ามานะครับตัวขจัดเขม่านะครับที่ใส่เข้ามาด้วย แล้วก็ Toyota ก็จะมีปุ่มที่ออกแบบพิเศษเข้ามานะครับเป็นปุ่มที่เรียกว่า Manual ปกติแล้วนะครับ DPF ในรถยนต์รุ่นต่างๆนะครับก็จะมีระบบทำงานโดยอัตโนมัตินะครับทันทีที่มีอุณหภูมิถึงทันทีที่ตรวจพบหรือว่าเซ็นเซอร์ตรวจพบว่าเจ้ากรอง DPF นะครับมันเริ่มตันแล้วนะครับมันก็จะทำงานโดยอัตโนมัติ แต่ว่ารุ่นนี้นะครับของ Toyota ก็จะมีไฟบอกสถานะด้วยนะบริเวณหน้าจอต่างๆ ไฟ DPF บอกสถานะว่าตอนนี้นะครับแต่ละขีดของเรานะครับ DPF ก็จะมีปริมาณที่ตรวจจับจากเซ็นเซอร์ ให้เรารู้ว่าอากาศไหลผ่านนะครับของเจ้า DPF ตอนนี้นะครับมันมี flow หรือว่ามีจังหวะไหลผ่านของอากาศนะครับมันก็สามารถตรวจจับได้จาก DPF ว่า flow มันดีแค่ไหน ซึ่งนะครับถ้าเราดูจากเมื่อกี้นะครับที่เขาให้ข้อมูลกับเราว่านะครับถ้าตัวเข็มหรือว่าตัวไฟนะครับแสดงขึ้นมา 4 จุดนะครับมันก็สามารถทำงานเองโดยอัตโนมัติทันทีที่รอบเครื่องยนต์ถึง แล้วก็ทันทีที่อุณหภูมิของตัว DPF ถึงเช่นกัน ซึ่งตัว DPF ก็จะมีอุณหภูมิในเรื่องของ การใช้งานปกติอยู่ที่ประมาณ 400 กว่าองศานะครับ 400-500 องศาอยู่แล้ว ถ้าเราขับใช้งานปกติ แต่ว่าถ้านะครับจำเป็นจะต้องเผาเขม่านะครับบางครั้งบางทีก็จะต้องอาศัยอุณหภูมิที่สูงถึงประมาณ 700 องศาเซลเซียสด้วย ตรงนี้นะครับอาจจะต้องอาศัยในเรื่องของการทำงานอาศัยในเรื่องของการขับขี่ในรอบสูงเช่นกันนะครับก็จะมีโหมดการทำงานโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว แต่ว่านะครับในบางครั้งนะครับถ้าเราเห็นว่ามันยังทำงานไม่ดีหรือว่ามันยังเรียกว่าขีดต่างๆ ยังปรับรถได้ไม่ดีพอนะครับโตโยต้าก็จะมีปุ่มที่เป็น manual mode นะครับติดตั้งเข้ามาด้วย ซึ่งเราสามารถไปหาที่จอดนะครับในจังหวะที่รถโล่งๆทางโล่งๆเส้นทางโล่งๆนะครับหรือว่าจอดแอบๆนะครับก็จะสามารถกดปุ่ม manual เพื่อจะให้ DPF มันทำงาน แล้วก็ทำการขจัดเขม่าไปในตัว ซึ่งตัว DPF นะครับพอเรากดทำงานผ่านโหมด manual เหล่านี้นะครับระบบก็จะทำการฉีดจ่ายน้ำมันมาที่ตัวกรอง DPF เพื่อจะเพิ่มอุณหภูมินะครับซึ่งปกติแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ 400-500 องศาเซลเซียสพอเรา ฉีดจ่ายน้ำมันโซล่าเข้าไปนะครับนอกจากจะทำความสะอาดแล้วมันก็จะ เพิ่มอุณหภูมิของตัว DPF เข้ามาอยู่ที่ประมาณ 700 องศานะครับทำให้มันมีการเผาไหม้แล้วก็มีการขจัดตัว คราบเขม่าต่างๆที่เกาะอยู่ใน DPF ออกไปเช่นกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะและก็ไม่ต้องห่วงนะครับทันทีที่มันทำงานในรูปแบบแมนนวลแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเราต้องการใช้งานแบบขับออกไปเลยนะครับมันก็จะตัดเข้าสู่ในโหมดอัตโนมัติเช่นกันก็จะเป็นประโยชน์นะแล้วก็ทำให้เรานะครับต้องบอกว่าไม่ได้ใช้ยุ่งยากอะไรนะครับเพียงแต่ว่ามันมีโหมดแมนนวลให้เราเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนั่นเองส่วนในรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับถ้าเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตร GD Super Power Block นี้นะครับตัวเกียร์ธรรมดานะครับแรงม้าเท่ากัน150แรงม้าแต่ว่าแรงบิดน้อยลงมาหน่อยนะครับอยู่ที่343 นิวตันเมตรแตกต่างกันไปเช่นเดียวกับเจ้า DPF ที่ติดตั้งเข้ามาก็จะมีนี่ครับ ตัวในเรื่องของน้ำมันไหลกลับนะที่นำมาใช้นะครับในเรื่องของการดึงน้ำมันไหลกลับนะครับจากตัว ระบบจ่ายน้ำมันต่างๆดึงน้ำมันไหลกลับเข้ามาฉีดจ่ายในตัว DPF เพื่อจะขจัดเขม่านั่นเองนะครับก็จะเป็นระบบที่ทำงานควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดครับมีความทันสมัยนะครับแล้วก็ช่วยให้ลดมลพิษหรือว่าช่วยให้มาตรฐานไอเสียที่ออกจากรถนะครับผ่านมาตรฐานยูโรไฟนั่นเองนะครับเรียกได้ว่ากรองได้ละเอียดกว่าฝุ่น PM 2.5 มากมายเลยครับเรทของช่วงล่างนะครับก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะช่วงล่างด้านหน้าเป็นอิสระ MacPherson strut พร้อมกับช็อคอัพแล้วก็มาพร้อมกับดิสเบรกด้านหน้าส่วนช่วงล่างด้านหลังนะครับแน่นอนว่ารถปิกอัพรถกระบะก็ติดตั้งแหนบหลังมาอยู่แล้วมาพร้อมกับช็อคอัพเช่นกันเพราะฉะนั้นในเรื่องของระบบรองรับในเรื่องของช่วงล่างนะครับไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเป็นพิเศษสำหรับในรุ่นปรับโฉมปี 2024 ในรุ่น Z Edition นั่นเองครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะใน Revo Smart Cab รุ่น Z Edition รุ่นนี้เป็นรุ่นเกียร์อัตโนมัติ แต่ว่าก็จะมาจากสำนักแต่งนะครับที่แต่งมาโชว์นะครับดูรถเต็มๆเลยนะครับมีการตกแต่งภายนอกใหม่ไม่ว่าจะเป็นสีนะครับเป็นสีแห้งช้านะครับสีเขียวที่โดดเด่นมากแล้วก็ฝากระโปรงที่ใส่เข้ามาก็จะเป็นฝากระโปรงแบบคาร์บอนไฟเบอร์ ทั้งบานเหมือนกันนะครับลดน้ำหนักแล้วก็ให้ความสปอร์ตมากด้วยรวมถึงรายละเอียดอื่นๆนะที่ตกแต่งมาในกระบะ Z Edition แบบนี้กระบะตัวเตี้ยแบบนี้เขาก็จัดมาเต็มนะครับก็ต้องบอกว่ารุ่นแบบนี้นะครับตกแต่งมา Racing ได้อย่างเต็มที่นะครับถ้าเทียบกับค่ายอีซูซุก็จะมีกระบะตัวแต่งเหมือนกันนะก็จะเป็น ตัวที่ทำตลาดคู่กันเหมือนกันนะครับ โตโยต้าก็จะมี Z Edition แต่ว่า Isuzu ก็จะมีอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ รุ่นนี้ก็จัดเต็มนะครับ ใส่ได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นชุดคาลิเปอร์เบรกจานเบรกต่างๆ ก็ใส่เข้ามาล้อแม็กปรับเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ ในตัวขับ 2 ก็จะเป็น5รู114นะครับที่ใส่เข้ามานะฮะถ้าเป็นตัวกระบะขับเคลื่อน4ล้อก็จะเป็น6รูนะครับ ตัวนี้นะฮะกระบะตัวเตี้ยก็ได้5รู114 เข้ามา เพราะฉะนั้นล้อมีเลือกเยอะเลยนะครับ ชุดตกแต่งต่างๆนะครับที่เขาใส่เข้ามานี่กระจกมองข้างก็แต่งมาครบนะ เป็นอลูมิเนียมครอบกับตัว Kevlar ต่างๆ ก็ถือว่านะครับวัยรุ่นชอบแน่นอน แล้วก็ด้านหลังใส่มาเป็นแบบคอกซิ่งนะฮะ เป็น ชุดที่เรียกว่าเป็นสแตนเลสนะครับคอกซิ่งที่ตกแต่งมาแพรวๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นขวัญใจวัยรุ่นนะ สามารถเอาไปบรรทุกของนะครับ เอาไปทำงานได้ด้วย คันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่นำมาจัดแสดงเป็นของสำนักแต่ง AZC Original นะครับเป็นตัว Hilux Revo D Z Edition เหมือนกัน รุ่นนี้ก็แต่งมาเต็มรอบคันนะครับ ต้องบอกว่านะครับสโลแกนของเขาก็คือแสบให้สุดและก็หยุดที่ AZC Original ครับ ตัวล้อเลยนะครับล้อก็จะเป็นล้อของ Vega Wheel นะครับเป็นล้อขนาด 20 นิ้วนะครับออฟเซ็ตกว้าง 9 นิ้วทั้ง 4 ล้อนะครับ ตัวยางก็เป็นยาง Pirelli P0 นะครับ PC4 Series ของยางนะครับ 255 35 R20 นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นช็อคอัพแบบ strut ปรับเกลียวของ Profender ด้านหลังก็จะเป็นช็อคอัพของ Profender เหมือนกันเป็นรุ่น Queen Series นะครับ พร้อมกับกล่องที่เรียกว่ากล่อง Piggyback นะติดตั้งเข้ามาด้วยก็เพิ่มแรงม้าแรงบิดเข้าไปได้อีกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เล็กๆ น้อยๆนะสำหรับคนที่ชอบในเรื่องของการเพิ่มแรงม้าแรงบิดเข้ามา รวมถึงก็ยังมีการตกแต่งถุงลมนะครับที่เป็น gallery stand นะครับ ตรงนี้ก็ใส่เข้ามาด้วย แล้วก็ชุดแต่งรอบคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลิ้นหน้าบันไดด้านข้าง หางด้านหลัง แล้วก็ตัว diffuser ด้วยครับ นอกจากนี้นะครับถ้าเราจะดูรายละเอียดของเรื่องเบรกนะครับ เบรกก็ใส่เข้ามาเป็นเบรกของ Brembo นะครับในรุ่น GTS Mono Brake นะครับ ตรงนี้ก็จัดเต็มนะ เรื่องของเบรกเรื่องของเครื่องยนต์ต่างๆ ก็มีการ modify เหมือนกันนะครับท่อเสียก็จะเป็นของ AZC Muffler นะครับ แล้วก็ท่ออินเตอร์เป็นไทเทเนียมจาก AZC นะครับ เป็นเทอร์โบคู่เหมือนกัน รวมถึงสีนะครับ ก็จะมีการตกแต่งใหม่เป็นสี AZC Original ครับ นี่ครับ ใส่เข้ามาครบเลยนะ ตัวอินเตอร์ตัวอุปกรณ์ต่างๆ จัดเต็มออกแบบมาครบครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็น Hilux Revo D Z Edition เหมือนกัน แต่ว่าได้ตัวรถที่เป็น Double Cab 4 ประตูเข้ามา เป็นกระบะตัวเตี้ย แล้วก็คันนี้นะครับ ถ้าเราดูจากหน้าตาต่างๆ มันเป็นรุ่นท็อปสุดนะ เป็นรุ่น Mid MID นะครับ เป็นรุ่นท็อปสุด ตกแต่งมาครบ ไม่ว่าจะเป็นชุดตกแต่งไฟหน้าต่างๆ ที่เป็นรมดำ เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ LED รมดำนะครับที่ใส่เข้ามา แล้วก็กระจังด้านหน้าต่างๆ ก็เป็นสีดำเมทัลลิกนะครับที่ตกแต่งเข้ามาใหม่ ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่มีการปรับเปลี่ยนเข้ามานะครับโฉมใหม่ทั้งหมดสำหรับ Revo D Z Edition นะครับนี่ฮะดูรอบๆคันเลยครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น 4 ประตูนะ เพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของการตกแต่งของ Revo D รุ่นนี้ก็ตกแต่งมานะครับในแนวทางสปอร์ต ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าสีดำนะครับชุดตกแต่งบริเวณกรอบไฟตัดหมอกต่างๆ ก็จะเป็นสีดำทั้งหมด รวมถึงนะครับอุปกรณ์ภายในสารนะเหมือนกันนะครับมีการปรับเปลี่ยนหน้าจอใหม่เป็นหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นเป็นหน้าจอ 8 นิ้ว ซึ่งรองรับได้ทั้ง Apple CarPlay Android Auto นะครับสามารถรองรับการเชื่อมต่อได้ทั้งหมดนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับช่วงท้ายก็อยากจะฝากเพื่อนๆช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมและก็ทีมงานของ CarInner ทุกท่านด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ